เปิดร้านนะเจ้า อันนี้ถุงกี่บาทแม่
สิบบาท
อ่าแนะนำหน่อยค่ะ
นี่ก็สิบบาทอ๋ออันนี้อะไร
อันนี้ดอกคำฝอยเอออย่างก็
โอ้
ดอกสารพ
สารพี
ี แล้วก็ ห้าแห้ง
ห้าแห้งเจ้า
เนาะ ห้าแห้งรับกล้วย
อันนี้แกงขนุน
อันนี้ไม่แกงหยัง
แกงขนุนเจ้า
แกงขนุนนะคะ
ขนุนอันนี้แกงอ่อมจิ้น
อันนี้แกงอ่อมเนื้อหมูเนาะ
หมูอันนี้ก็แอบหมู
อันนี้แอบหมู
เจ้าแอบหมู
อ๋อรส อ่าเลือกดูได้นะคะ
ไว้ตรงนี้เลย
อันนี้เอาเปิดนะคะ เอาอันนี้ออกหน่อย
กะหรี่ปั๊บค่ะ
กะหรี่ปั๊บ สวยๆนะคะ อร่อยอร่อย
โอ้ยวันนี้ดึงไปแน่นอน
เดี๋ยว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  อ่ะข้าว
ยังไม่หมดเดี๋ยวยังไม่หมด
เผือกนะคะ เผือกสดๆ ใหม่ๆ
เบอร์หอม
มาเลยนะเจ้า ธกส.